สวัสดีครับผม ก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณสัก 4 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ นะของค่ำคืนวันที่ 29 นะครับ ก่อนที่ผมจะนอนเนี่ยผมก็มีโอกาสได้เปิดนะครับเรื่องของคอมเมนต์ต่างๆนะแล้วก็มีข้อคำถามนะที่ผมเนี่ยยังไม่ได้โต้ตอบนะครับกับเพื่อนสมาชิกอีกจำนวนพอสมควรทีเดียวนะดังนั้นเนี่ยก่อนจะนอนนะครับในค่ำคืนนี้ นะเดี๋ยวผมจะลองตอบคำถามนะครับบางข้อที่คิดว่าจะมีประโยชน์แล้วก็น่าสนใจนะครับในวงกว้างของคนที่ถือครองอาวุธปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่คลิปนี้ผมก็จะนำมาลงในวันที่เพื่อนสมาชิกกำลังรับชมอยู่นะครับก็คือวันที่ 30 เดือนตุลาคมนั่นเองนะฮะปืนที่อยู่นะครับเป็นปืน Smith & Wesson ตรวจสอบความปลอดภัย นะครับปืนปลอดภัย ทำทุกครั้งในการจับถือหรือนำปืนออกมานะครับพูดคุยตรวจสอบทุกครั้ง นะครับคำถามแรกนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเคลื่อนย้ายอาวุธปืน นะมีข้อคำถามนะครับประมาณว่าจะมีวิธีการใดบ้างที่จะมีการเคลื่อนย้ายปืนแล้วไม่มีความผิด นะคำถามคือถามแบบนี้เลย ทำอย่างไรจึงจะไม่มีความผิดในการเคลื่อนย้ายอาวุธปืน นะครับ คำตอบของคำถามนี้ออกได้หลายทาง นะครับที่ว่าออกได้หลายทางเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับพฤติกรรม ขึ้นอยู่กับเจตนาในการนำพาปืนกระบอกนั้นไปเพื่ออะไรอันนี้คือ keyword เลย ดูที่เจตนาในการนำพาปืนออกไป ถ้าเผื่อว่านำพาปืนนะครับออกไปด้วยมีความจำเป็น อย่างเช่นต้องย้ายที่อยู่มีการนำปืนออกไปด้วย นะแบบนี้อาจจะบอกว่ามีเหตุจำเป็นนะในเรื่องของโทษต่างๆเนี่ยก็พอฟังได้ในเรื่องของข้ออ้างแต่ถ้าเผื่อว่าสืบทราบได้ว่าการนำพานั้นนำพาไปนะครับเฉยๆ ไม่มีเหตุอะไรเลยที่จะต้องนำปืนเนี่ยติดตัวออกไปแบบนี้เลี่ยงความผิดไม่ได้ ไม่ว่าจะทำอย่างไรกับตัวปืนแยกชิ้นส่วนล็อกกุญแจไม่มีลูกทุกอย่างก็จะถูกตีไปนะครับว่ามีความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการพกพาการนำพา นะอันนี้ก็ถือไม่ขึ้นดังนั้นจึงขอสรุปนะครับในเรื่องของข้อคำถามว่า จะนำพาปืนอย่างไรจึงจะไม่มีความผิดคำตอบก็คือ ดูที่เจตนา ของเจ้าของอาวุธปืนกระบอกนั้น นะว่า มีเจตนาในการนำพาไปอย่างไร บวกกับวิธีการในการนำพาอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้ปืนนั้นไม่พร้อมใช้ในทุกกรณี ก่อนจะข้ามไปอีกข้อคำถามหนึ่งตรงจุดเนี่ยในเรื่องของการนำพา ก็จะมีหลายคนเนี่ยแย้งนะครับว่าโอ้โห มีปืนทั้งทีแต่ใช้ปืนกระบอกนั้นไม่ได้ นะมันก็ เป็นเส้นบางๆนะครับระหว่างไอ้ความที่มีความจำเป็น จะต้องใช้ปืน กับข้อกฎหมายที่จะต้องเป็นการควบคุมนะครับคนกลุ่มมากคนหมู่มากเนี่ยไม่ให้มีการพกพาปืนไปโดยที่ไม่มีเหตุจำเป็นอะไร นะเพราะว่าคนเนี่ย มันก็มีหลายประเภทบางคนใจร้อนบางคนอาจจะหุนหันพลันแล่นต่างๆเนี่ยเมื่อหยิบฉวยอาวุธปืนออกมาแล้วใช้นะครับออกไปเนี่ยถ้าสมมติว่ากระสุนนั้นๆเนี่ยมันพลาด ไปโดนใครสักคนหนึ่งโอ้โหเรียกกลับคืนมาไม่ได้ดังนั้นเนี่ยกฎหมายหรือข้อบังคับต่างๆเนี่ยมันเป็นการควบคุมคนกลุ่มมาก นะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็มีความจำเป็นจริงๆอันนั้นก็ค่อยว่าเป็นรายกรณีไปนะข้ามไปนะครับคำถามข้อที่1คำถามข้อที่2ถ้าสมมติว่ามีปืนนะครับอยู่ที่บ้าน แต่ปืนกระบอกนั้นไม่ใช่ชื่อเรา อาจจะเป็นของพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายาย นะแบบนี้จะสามารถนำปืนกระบอกนั้นออกไปฝึกซ้อมที่สนามยิงปืนได้หรือไม่ อันนี้อีกหนึ่งข้อคำถามนะครับ คำตอบนะครับของคำถามข้อนี้ก็ตอบว่ามีทางได้และไม่ได้ในกรณีที่จะสามารถกระทำได้นะครับนั่นก็คือเจ้าของปืนกระบอกนั้นจะต้องไปด้วย อันเนี้ยโอเคนะครับถือว่าเจ้าของปืนกระบอกนั้นก็ไปกับเราในการฝึกซ้อมถือว่าไม่ได้เป็นการครอบครองหรือใช้ปืนโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่รับอนุญาตเพราะว่าเจ้าของเนี่ยไปด้วย นะก็อาจจะพอเลี่ยงได้ในเรื่องของความผิดนะครับส่วนในเรื่องของการที่จะมีความผิด นะตรงนี้ก็คือเจ้าของไม่ได้ไปด้วยนะหยิบฉวยออกไปใช้นะครับต่างๆ สิ่งที่คนคนนั้นจะถูกตั้งข้อหาเลยก็คือการครอบครองปืนโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้รับอนุญาต คือปืนเนี่ยไม่ใช่ชื่อเราแต่เรานำออกไปใช้นะครับระหว่างทางเนี่ยอาจจะมีด่านตรวจค้นนะครับจะโดนข้อหาอะไรบ้างข้อแรกก็คืออย่างที่บอกไปนะครับว่ามีอาวุธปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตข้อหาที่1นะหรือว่าปืนผิดมือ ข้อหาที่2นะครับก็คือการนำพาการพกพาอาวุธปืนตรงเนี้ยเขาก็จะตี2ข้อหานี้แล้วก็ไปลงโทษนะครับบทที่หนักที่สุด นะเพราะนั้นก็มีทั้งที่ผิดแล้วก็ไม่ผิดแต่ก็มีอีกบางกรณีนะครับที่ได้รับข้อยกเว้นนั่นก็คือไม่ได้นำพาปืนไปที่ไหนปืนอยู่ที่บ้านเฉยๆ นะครับวางไว้ที่บ้าน แล้ววันดีคืนดีเนี่ยเกิดมีโจรขโมยเข้ามานะครับแบบนี้ถึงแม้ว่าปืนกระบอกเนี่ย จะไม่ใช่ชื่อของเรา เราก็สามารถนะครับที่จะนำปืนกระบอกนั้น ไปใช้ในเชิงของการป้องกันตัวได้ สามารถใช้ได้ไม่มีความผิดในฐานปืนผิดมือ ไม่มีนะครับ อีกหนึ่งข้อคำถามนะครับก็คือ มีเพื่อนสมาชิกอยู่ท่านหนึ่งนะครับท่านบอกว่าซื้อปืนเนี่ยมานานมากแล้ว นะมานานมากนะครับมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกสิ่งอย่างเลย แต่ปืนกระบอกนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการโอนแต่อย่างใดแล้วก็ติดตามตัวเจ้าของเนี่ยไม่ได้แล้ว นะแต่ปืนเนี่ยมีทะเบียนนะครับก็คือการโอนลอยมาพร้อมกับทะเบียนปืนแบบนี้คำถามของเขาก็คือเขาเนี่ยมีสิทธิ์จะใช้ปืนกระบอกนั้นได้หรือไม่ คำตอบก็คือ มีทั้งที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ไม่ได้ นะแต่ในเบื้องต้นเนี่ยอยากจะให้รู้นะครับว่าการครอบครองปืนลักษณะของการโอนลอยมาเนี่ย คนที่ครอบครองจะมีความผิดทันที ถ้าเกิดมีคดีความอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่เรามีการตรวจสอบเลขทะเบียนปืนตรวจสอบชื่อ ไม่ตรงปุ๊บก็เรียบร้อยนะครับเข้าข้อหาเลยว่าปืนผิดมือ นะอันนี้คือจุดที่1นะ จุดที่2นะครับที่อาจจะไม่มีความผิดนั่นก็คือไม่เกิดคดีความอะไรขึ้น นะปืนเก็บไว้เฉยๆแต่ก็ให้รู้นะครับว่าตอนนี้เรามีอะไรบางอย่างที่ผิดกฎหมายไว้ในบ้าน นะถ้าไม่มีเรื่องไม่เป็นไรแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดเรื่องขึ้นมา เลี่ยงความผิดไม่พ้น นะไม่พ้นแน่นอนนะครับเพราะนั้นก็ออกได้2ทางไม่ผิดถ้าเผื่อว่าไม่มีอะไร นะแต่จะผิดทันทีนะครับถ้ามันเกิดมีประเด็นจะต้องใช้อาวุธปืนกระบอกนั้นไม่ว่าการจะใช้ฝึกซ้อมการจะใช้ในเชิงของการป้องกันตัวหรืออะไรก็แต่นะครับมีความผิดทันที ดังนั้นสรุปว่ามันก็เหมือนกับมีเหล็กอยู่ท่อนหนึ่งไม่สามารถจะใช้ให้มันถูกต้องตามกฎหมายได้ นะครับนอกจาก นะมีคำว่านอกจากจะเป็นการทำให้ตัวเองเนี่ยรอดจากความตายแต่มันก็มีความผิดในเชิงของแง่กฎหมาย นะครับก็ประมาณนี้ ข้อต่อมานะครับก็คือเรื่องของที่อยู่มันไม่ตรงอันนี้มีหลายคนสงสัยนะครับว่า มันจะมีแนวทางหรือว่า เรียกว่าแนวปฏิบัติเนี่ยอย่างไรนะจึงจะทำให้ตัวเองเนี่ย ไม่มีความผิดเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนะครับยกตัวอย่างเช่นนายก มีบ้านนะครับอยู่ที่จังหวัดหนึ่งแต่ว่าจะต้องไปทำงานนะครับอีกจังหวัดหนึ่งค่อนข้างไกลห่างกันหลายร้อยกิโล นะแบบนี้การจะทิ้งปืนนะครับไว้ที่บ้านที่ไม่มีคนอยู่เนี่ยก็เกรงว่าปืนจะหาย ก็เลยนำปืนเนี่ยติดตัวนะครับไปยังอีกที่หนึ่งที่ทำงานอยู่ คำถามนะครับก็คือถ้าสมมติว่ามีการตรวจค้นพบเจออาวุธปืนกระบอกนั้น นะ ไปยังปลายทางนะครับที่ทำงานเนี่ย แล้วก็อยู่ในบ้าน จะมีความผิดหรือไม่อย่างไร แนวทางจากการที่ผมเนี่ยได้พูดคุยกับ บางท่านนะครับที่ผมเนี่ยขอคำปรึกษา ท่านก็บอกว่าน่าจะไม่มีความผิดนะมีมวลนะครับว่าน่าจะไม่มีความผิดนะครับตรงที่ว่าปืนเนี่ยมันเป็นปืนชื่อของเราเองแล้วก็ตัวปืนเนี่ยไม่มีการเคลื่อนย้ายออกนอกบริเวณรั้วบ้าน ที่พักอาศัยอยู่ นะในเรื่องของที่อยู่มันไม่ตรงเนี่ยก็อาจจะมีเหตุจำเป็นนะครับในการแจ้ง นะว่าสถานที่ที่เรามาทำงานปัจจุบันเนี่ยกับบ้านที่พักอาศัยนะครับตามทะเบียนบ้านหรือทะเบียนปืนเนี่ยมันอยู่ห่างไกลกันมีความจำเป็นจะต้องนำทรัพย์สินนะครับซึ่งก็คือปืนกระบอกนี้แหละ ติดมาด้วยเพราะว่าถ้าเอาไว้ที่บ้านหลังเดิมเนี่ยอาจจะหายได้ ก็เป็นข้อนะครับที่จะเอาไว้ต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องของปืนที่ที่อยู่เนี่ยมันไม่ตรง นะอันนี้เรียกว่าพอฟังได้ แต่เน้นย้ำนะครับว่าปืนกระบอกนั้นต้องเป็นชื่อของเรา แล้วในการนำพาเนี่ยจำเป็นนะครับจะต้องนำเอกสารป.4 ฉบับจริงเนี่ยติดปืนไปด้วยอันนี้โอเค อีกสักข้อคำถามหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการขออนุญาตนะการนำเข้าทิศทางเป็นอย่างไรอันนี้ก็มีนะครับในเรื่องของการพูดคุย ผมก็ จะบอกว่าในเรื่องของการนำเข้าเนี่ยไม่มีวี่แวว นะไม่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์คือเงียบสนิทเลยไม่มีเลยนะครับในเวลานี้ นะ ส่วนเรื่องของการขออนุญาตนะครับแบบป.3 ยังคงขอได้ตามปกติ อันนี้ไม่ได้มีความซับซ้อนหรือว่ายุ่งยากเพิ่มเติมแต่อย่างใด นะครับแต่บางที่นะเน้นย้ำนะครับว่าบางท้องที่ก็มีการจำกัดเรื่องของจำนวนอันนี้มีจริงนะครับจำกัดว่าอาจจะคนนึงไม่เกิน5กระบอกหรืออาจจะจำกัดนะครับขอให้เดือนนี้นะอยู่ที่ประมาณสัก50กระบอกอันนี้ก็มีนะครับเรื่องของข้อจำกัด นะเป็นเฉพาะบางท้องที่นะครับเราก็ไม่ขอเอ่ยนะครับว่ามันคือท้องที่ใด นะข้อมูลที่ได้มาเนี่ยผมก็อาจจะฟังมาอีกทีหนึ่ง นะก็ไม่ยืนยันนะครับว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆแต่ก็มี2ทิศทางนะครับว่าขอได้ตามปกติ กับอีก1ทิศทางนะครับก็คือขอได้แต่มีการจำกัดจำนวน นะ ก็แล้วแต่นะครับแต่ละท้องที่ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับอันนี้แถมนิดนึงนะถามว่าแต่ผมเนี่ยอยู่จังหวัดนี้อยู่อำเภอนี้ จะขอยากหรือง่ายนะช่วยผมเนี่ยให้คำตอบหน่อย ผมก็ตอบกลับไปนะครับว่าโอ้โห คำถามนี้ไม่สามารถตอบได้ ไม่สามารถตอบได้เลย เนื่องจากว่า สมมติเนี่ยผมรู้นะครับว่าในพื้นที่กอไก่ นะเมื่อก่อนเนี่ยก็ยื่นเอกสารไปนะครับ ท่านก็เซ็นให้ปกตินะก็อาจจะบอกว่าค่อนข้างง่าย นะครับ ทีนี้เว้นไว้นะครับประมาณ 6 เดือน หรืออาจจะปีหนึ่ง จากนั้นเนี่ยมีคนอีกคนหนึ่งมาถามนะครับ บอกว่าในพื้นที่กอไก่เนี่ยขอยากหรือง่าย ผมก็บอกเลยว่าอ๋อไม่น่ามีนะครับ น่าจะได้ปกติ ปรากฏว่าคนคนนี้ก็ไปยื่นเอกสารที่พื้นที่กอไก่ โอ้โห ไม่ได้เป็นอย่างที่พูดเลยนะครับ มีเรื่องของการขอเอกสารเพิ่มเติม มีเรื่องของการเรียกมาดูนะครับ ดูหน้าค่าตาว่าเป็นอย่างไร คือบอกว่าค่อนข้างยากเลย เพราะอะไร เพราะว่า ในอำเภอถูกสับเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่ในอำเภอคนเดิม ที่เซ็นได้ตามปกตินะ มีการเปลี่ยนนะครับในอำเภอคนใหม่เข้ามา ตรงนี้แหละมันจึงเป็นข้อคำตอบนะครับว่าไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับจังหวะโชคแล้วก็ดวง นะประมาณนี้นะครับ แต่ก็ยังยึดมั่นนะครับว่าทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ยื่นเอกสารไปตามขั้นตอน นะผมว่า ก็เอาตามนี้นะครับ ไม่ต้องมีทางลัดอะไรแต่อย่างใด เมื่อไหร่ที่เกิดทางลัดขึ้นมา สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันจะตามมานะผมก็เชื่อมั่นว่าอย่างนั้นนะครับ ยื่นไปตามขั้นตอน ให้กำลังใจกับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่าน แล้วก็ต้องขออภัยนะครับ ในบางข้อความนะครับ ที่ผมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ตอบนะครับ ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ผ่านทางคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ